สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานการณ์ของ SET ก็ยังคงลงต่อนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ของรัฐบาลนั้นยังไม่ยังไม่เห็นว่าจะจัดตั้งได้ แล้วก็ คุณพิธาก็อาจจะไม่ได้เป็นนายกนะครับ สถานการณ์ก็เลยดูเหมือนว่ายังไม่มีความมั่นคงนะครับ ราคาของ SET ก็เลยร่วงต่อนะครับตอนนี้ก็ลบอยู่ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า จุดนะครับ ตอนนี้ปิดตลาดครึ่งเช้าแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดสามเก้า จุดนะครับ และ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ ห้า จุดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับ เราลองฟังคำที่คุณลุงโฉลกนะครับ ท่านได้เคยกล่าวทิ้งเอาไว้ อันนี้เมื่อประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนะครับ สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ ยังไม่มีการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ฟังดูแล้วก็ดูเหตุผลว่าทำไมต้อง short ทำไมต้องต้องมันจะลงมาอีกนะครับ ถึงแม้ว่าจังหวะของมันตอนนี้ก็ยังคงลง แล้วก็ มันสุดท้ายแล้ว เราจะคือแล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้น คุณลุงโฉลกก็บอกว่าต้องปลายปีนี้นะครับ คือปลายปีปลายปีนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ รุนแรงหรืออะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นตรงปลายปี จะทำให้ลงสุดๆนะครับ แล้วก็ลงสุดๆตรงปลายปีเสร็จแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ หลังจากผ่านพ้นปีนี้ไปนะครับคือปี หกหก ก็มันก็จะไปที่ปลายปีก็จะลงต่อ เสร็จแล้วพอ ต้นปี หกหก มาถ้าเกิดการแก้ไขปัญหาอะไรลงตัวก็จะค่อยๆ ตีตื้นขึ้นไปนะครับ สำหรับการรับฟังคุณลุงโฉลกนะครับ ได้ให้คำเตือนเอาไว้นะครับ เราก็ รับนำมารับฟังแล้วเราก็ชั่งใจ เราก็ค่อยๆดูทิศทางไปเรื่อยๆนะครับ คือผู้หลักผู้ใหญ่พูดเราก็ต้องเชื่อท่านเอาไว้ก่อน ยังไงซักเราก็ต้อง คือต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับ จะผิดจะถูกยังไงเราต้อง ค่อยๆตัดสินใจนะครับ ถือว่า เราเป็นนักลงทุน เราจะต้องไม่ใจมีใจไปฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หรือเราจะไม่ชอบท่านเลย คือมีหลายหลายท่านเวลาที่ ที่ใส่คลิปของคุณลุงโฉลกมา บางคนก็บอกไม่ชอบ บางคนก็บอกจะไปเกาะกระแสท่าน แต่เราก็ มีท่านเป็นเป็นคล้ายๆเป็นไอดอลนะครับ ทางด้านการลงทุนก็เลยนำมาให้ท่านฟังดูก่อนนะครับ ลองรับฟังดูนะครับ
ถ้าช้าเป็นอย่างนี้นะครับประมาณปลายปีเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายทางการเมือง แล้วก็หลังจากนั้นจะเกิดเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เสร็จจะขึ้น นะฮะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้เลยประมาณปลายปีนี้ วุ่นวาย
อืม
นะนี่ไม่ได้ดูจาก
ปลายปีนี้ใช่ไหมฮะ
ปลายปีนี้ครับ
หลังจากที่รับฟังดูแล้วนะครับ ก็น่าน่าน่าจะนำไปคิดกันนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจก็เหมือนกับคลิปคลิปนี้ หรือหลายๆคลิปที่เราจะทำขึ้นมาก็เพื่อให้ทุกท่านนั้นนำไปวิเคราะห์ เราก็ลอง ศึกษาดูว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเราไม่ได้แนะนำให้ท่านเชื่อทั้งหมดนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ท่านนักลงทุนนั้นนำ ประโยชน์จากการใช้สอยในการรับฟังแล้วก็ ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ ก็ท่านก็ต้องหมายว่านำไปวางแผนในการที่จะทำกำไรยังไงท่านนักลงทุนเข้ามาดูคลิปก็เพื่อต้องการกำไรเพราะฉะนั้น เอาสิ่งที่จะทำกำไรให้กับท่านนั้นไปลงทุนดีกว่านะครับดีกว่ามานั่งบอกไม่ชอบอย่างงู้นไม่ชอบอย่างนี้ไม่ชอบลุงคนนั้นไม่ชอบลุงคนนี้แต่ประเด็นคือเราตัดคำว่าไม่ชอบออกไปแล้วลองมองกลางๆและเราจะเห็นว่าถ้าเราทำกำไรจริงๆจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะทำกำไรยังไง เราเป็นนักลงทุนนะครับเราไม่ต้องเอาตัวเราเองเข้าไปในปัญหานะครับเรามองออกมานอกปัญหาแล้วมองเข้าไปว่าจะทำกำไรยังไง นั่นคือ นักลงทุนนะครับนักลงทุนที่แท้จริงจะต้อง อยู่เหนือปัญหานะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะเข้าไปดูสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงคือ volume นะครับ เข้าไปสแกน volume จากหุ้นต่างๆนะครับ โดยการนะครับใช้ตลาด SET และตลาด เอ็ม เอ ไอ ในการสแกนแล้วก็ใช้ เอ็ม เอ ซี ดี สูงกว่าเส้น zero นะครับแล้วก็ใช้ อาร์ เอส ไอ ที่มี จังหวะขาขึ้นคือ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็กด run screen ขึ้นไปนะครับเราจะดูหุ้นทีละตัวกันนะครับ ยังคงเป็นตัว TTB นะครับ TTB ที่ยังคงมี volume เข้ามาเยอะที่สุดนะครับในวันนี้นั้นมี volume เข้ามา สอง ล้านแต่ แต่ใน volume นี้คือเป็น volume ขายนะครับเพราะอะไรครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับจังหวะของเขาก็คืออย่างที่เราเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าการเคลื่อนตัวของราคานะครับราคานะครับ เรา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 จะดูการจากการเคลื่อนตัวของราคา เมื่อเวลาผกผันกับเวลานะครับโดยมีทิศทางไปทางขวามือแบบ Infinity นะครับเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในกรอบ Radiation สูงสุดและกรอบ Radiation ต่ำสุดนะครับ เมื่อราคาต่ำสุดเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับมันจะพุ่งขึ้นไปที่สูงสุด แล้วก็จะถูกผลักลงมาที่ต่ำสุดแล้วก็จะถูกผลักขึ้นไปสูงสุด สวิงขึ้นไปมาแบบนี้เป็น Infinity ไปทางขวามือแต่ในการเดินทางของราคาจะไม่เป็นเส้นตรงนะครับ ขึ้นไปเกือบคิดว่าถึงสูงสุดแล้วก็จะลงมาแบบสูงสุดแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ลงต่ำสุดมันก็จะค่อยๆขึ้นไปแล้วก็ว่าลงมาแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปแล้วสุดท้ายก็ไปที่จุดสูงสุดพอถึงจุดสูงสุดเสร็จมันจะ sideway down ลงมานะครับแล้วก็ค่อยๆลงมาที่จุดต่ำสุดแล้วก็พอถึงจุดต่ำสุดเสร็จมันก็จะถูกดีดกลับขึ้นไปถึงจุดสูงสุดในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้น TTB นี่คือขาลงถึงแม้ว่าจะมี volume นะครับแต่เราสแกนออกมาแบบนี้คือเป็นจังหวะที่ดีในการที่เราจะเห็นว่ามันเป็นขาลงนะครับ ก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่า จังหวะที่เราเห็นนี่ก็คือ volume เข้ามาแต่มันเป็นขาลงนะครับเพราะนั้นเราก็มารอรับที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ที่เส้นสองร้อยวัน เพราะอะไรครับเพราะทุกครั้งที่ เส้นเวลาราคาลงมาเจอเส้นสองร้อยวันนะครับมันจะเด้งขึ้นไปเห็นไหมครับอันนี้คือเด้งอย่างสวยงามแล้วก็ทำกำไรเป็นจังหวะขาขึ้นไปอย่างสวยงามนะครับถ้าเราจะเล่นสั้นๆเราต้องดูจากเหตุการณ์แนวนี้นะครับคือ ราคาเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงนี้นะครับเส้นสองร้อยวันอยู่บริเวณนี้ เมื่อราคาร่วงลงมานะครับเขาชนเส้นสองร้อยวันเสร็จเขาจะเด้งกลับขึ้นไปนี่ก็คือจังหวะที่เราจะต้องทำกำไรนะครับคราวหน้าเรารอคราวหน้าก็คือคราวหน้าก็คือครั้งต่อไป เขาจะค่อยๆ sideway down ลงมาชน เส้นสองร้อยวันที่ หนึ่งจุดสามห้า แล้วก็จะเด้งกลับขึ้นไปอ่านี่คือจังหวะที่เราจะรอทำกำไร ในจังหวะนี้ก็คือรอดู TTB ก่อนนะครับว่าเขาจะลงมาจริงอย่างที่เรา วาดเอาไว้หรือเปล่ารอดู TTB นะครับทั้งๆที่มี volume เข้ามาเยอะแยะแต่เป็น volume ขายนะครับเป็นสีแดงและส่วนใหญ่นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ นี่คือจังหวะของ TTB แต่ว่านักทุนต่างประเทศยังคงเข้าซื้อนะครับ ไม่ทราบว่า อาจจะต้องเข้าไปถัวเฉลี่ยราคาคือเขาอาจจะติดดอยนะครับ TTB นักทุนต่างประเทศ อาจจะติดดอยหรือโดนใครหลอกมานะครับราคา volume ยังคงเข้านะครับถัดมานะครับดู PRAPAT นะครับสองตัวสองตัวที่ เราข้ามมานั้นมันเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ เราจะไม่สนใจเราจะสนใจแต่หุ้น สามัญนะครับทีนี้นะครับดูจังหวะของ ตัวอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเขาหยุดจุดต่ำสุดเขาต้องพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดใช่ไหมครับและการเคลื่อนตัวครั้งนี้นะครับเขาขึ้นไปที่จุดสูงสุดครับ เมื่อเขาลงมาต่ำสุดเรียบร้อยเขาก็ต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุดเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือขึ้นไปที่จุดสูงสุดแตะด้านบนเสร็จเขาก็ลงมาด้านล่าง แตะด้านล่างเสร็จก็ต้องขึ้นไปด้านบนนี่คือเหตุแห่งการทำกำไรดูแค่นี้เราก็รู้แล้วอ๋อมันถึงที่จุดสูงสุดทำกำไรเรียบร้อยแล้วนี่ถ้าแถวนี้ท่านขายซะท่านก็ไม่ได้เป็นชาวดอยเราก็มารอซื้ออีกครั้งหนึ่งเมื่อมันต่ำลงมาที่ อาจจะรอที่เส้นสองร้อยวันเลยก็ได้ หนึ่งจุดหกเก้า หรือ หนึ่งจุดแปดสอง แถวๆนี้ท่านก็เข้าซื้อแถวๆนี้ แล้วมันก็จะสวิงกลับขึ้นไปก็เป็นจังหวะที่ถึงจุดสูงสุดแล้วมันก็จะค่อย sideway down ลงมาอ่าก็คือว่าบางขั้นก็บอกว่าเอ๊ะ ทำไมมันยังไม่ขึ้นต่อละอาจารย์ ก็ดูจังหวะนะครับดู อาร์ เอส ไอ เริ่มขึ้นไปสูงแล้วชี้ลงแล้วนะ อาร์ เอส ไอ เริ่มชี้ลงพร้อมกับราคาที่ ของเซ็ตที่ร่วงลงมาเพราะฉะนั้นจะไม่มีราคาตัวไหนที่สามารถต้านทานเซ็ตได้ เขาจะต้องลงมานะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ลงนะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ออกด้านข้างแสดงว่าวันพรุ่งนี้เขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ชี้ลงนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อในวันพรุ่งนี้แต่ว่าสุดท้ายก็จะเป็นปล่อยทิ้งชาวดอยเอาไว้นะครับ คือขึ้นไปทิ้งชาวดอยนั่นเองใครที่อยากเป็นชาวดอยก็รอเข้านะครับ โอกาสเหมาะที่จะเป็นชาวดอยในหนนี้ท่านก็รอเข้าไปเป็นชาวดอยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักทุนที่ดีก็ ต้องรีบเทขายแถวๆนี้นะครับพอขายเสร็จก็มานั่งดูนะครับว่า ความ ล่มจมของเพื่อนจะเป็นยังไงแล้วก็รอเข้าที่ จังหวะ หนึ่ หนึ่งจุดแปดสอง โดยความเฉลียวฉลาดแล้วก็ทนถือไปให้มันกำไรที่ สองบาทหกสิบ นี่คือนักลงทุนที่ดีนะครับคือเราไม่ได้บอกว่าจะมาฉลาดแกมโกงเลยทั้งสิ้นแต่ เรารู้ว่าจุดสูงสุดจุดที่เราจะพอใจใน การเทรดหมายว่าเราจะพึงพอใจในการได้กำไร นี่คือจุดที่เราพึงพอใจในการได้กำไร หลังจากนั้นเราก็ออกมานะครับแล้วเราก็ไปเล่นตัวอื่นหรือรอเข้าที่จังหวะมันลงมาต่ำสุด เราก็กัดฟันทนถือให้มันขึ้นไปที่สูงสุดทำกำไรให้กับเราอีกรอบหนึ่งนี่คือ แนวทางของการทำกำไรในลักษณะของ นักลงทุนที่รู้จังหวะนะครับอย่างตัวนี้นะครับเห็นไหมวอลลุ่มเข้านะครับ ราคาก็ยังกระถีบก็ยังทะยานขึ้นไปนะครับทั้งวอลลุ่มภายนอกภายในนะครับแต่ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มออกด้านข้าง ราคายังคงยังคงจะมีขึ้นไปอีกหรือขึ้นไปอีกตอนบ่ายก็ได้นะครับหรือในพรุ่งนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ในจังหวะนี้คือถ้าสามารถทำอะไรได้ที่จุดสูงสุดคือ สองจุดหก แล้ว ท่านก็น่าจะพึงพอใจนะครับเราต้องรู้จักพอนะครับ พอเราได้กำไรเสร็จเราต้องรู้จักพอแล้วก็รอให้ เราก็รอว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างที่เราคาดเอาไว้หรือเปล่าว่า มันจะลงไปที่ด้านล่าง ถ้ามันลงมาที่ด้านล่างอย่างที่เราคาดไว้ท่านก็รอเข้าซื้อรีบเข้ามาซื้อตรงนี้แล้วมันก็จะสวิงกลับขึ้นไปเราก็ได้กำไรต่อหนึ่งนี่คือนักลงทุนที่ชาญฉลาดรู้จักอ่านเกมนะครับวันนี้นะครับมีวอลลุ่มของประพัดเข้า สามแสนสี่หมื่น นะครับแล้วก็มี value อยู่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับถัดมานะครับปตท.ตัวนี้นะครับตัวเด่น ตัวเด่นตัวดังเลยแต่ว่า ตอนนี้เริ่มลงแล้วนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ วอลลุ่มเริ่มเป็นสีแดงขายออกนะครับวอลลุ่มสีแดงขายออกนะครับ ราคา อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่ม sideway ไปด้านข้างถึงชี้ลง หมายความว่า ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของเขาเรียบร้อย จังหวะถัดมาคือเขาต่ำสุดเขาก็ต้องขึ้นไปสูงสุดพอสูงสุดเสร็จเขาก็ต้อง sideway down ลงมา แต่อาจจะ โดนอะไรกระชากกลับขึ้นไปก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะลงมาที่ต่ำสุดเขาจะลงมาที่ต่ำสุดเขาก็รอซื้อเขาที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาท ถูกถูกดีไหมครับ ราคาปตท.ลงมาที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทถือว่าถูกก็เป็นจังหวะที่เรารอซื้อที่แถว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บาทนะครับแล้วมันจะสวิงกลับขึ้นไปที่ สามสิบสาม บาท สามสิบสอง บาท คือการเคลื่อนตัวของราคามันจะเป็นไปตามจังหวะของการอยู่ในกรอบ linear regression นะครับนี่เราจะย่อให้เห็นนะครับว่า กรอบ linear regression ของเขานี่นะครับเขาต่ำสุดเขาก็ต้องขึ้นไปสูงสุดสูงสุดเสร็จเขาก็ต้องลงมาต่ำสุด พอต่ำสุดเสร็จเขาก็ต้องขึ้นไปสูงสุด นี่คือกรอบ การเคลื่อนที่ของราคา มันจะไม่เป็นเส้นตรงแต่ว่าถ้าเราลาก ลากเส้นก็จะเห็นว่ามันคือเส้นตรงแต่ว่าการเคลื่อนตัวของมัน เมื่อมาลงต่ำสุดมันต้องดีดกลับขึ้นไปสูงสุด เมื่อดีดกลับไปที่สูงสุดมันก็ต้องดีดกลับมาที่ต่ำสุด ดีดมาที่ต่ำสุดเสร็จมันต้องดีดกลับขึ้นไปที่สูงสุด จังหวะถัดมาเช่นเดียวกันเมื่อสูงสุดเสร็จมันต้องดีดกลับมาที่ต่ำสุดเก็งกำไรได้ไหมครับแบบนี้ท่านนักลงทุนครับดูได้จากการเคลื่อนตัวของวอลลุ่มนะครับ เพื่อเอามาแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับเราจะเห็นว่าแต่ละตัวนั้นมีวอลลุ่มมีความหนาแน่นแล้วก็ มีความนิยมชมชอบแตกต่างกันแต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากบอกว่าปตท.จะเป็นขาลงนะครับจะลงมาที่ยี่สิบเก้าบาทหรือยี่สิบแปดบาทนะครับสำหรับปตท.เราก็อ่านเกมกันง่ายๆแบบนี้แหละครับดูกันง่ายๆแบบนี้แหละครับ นักลงทุนที่เข้ามาใหม่ท่านเห็นเป็นยังไงบ้างครับ ท่านอาจจะไปมองไปมัวไปฟังคนนู้นฟังคนนี้โดยที่ท่านไม่ได้ใช้ใจของท่านเองแล้วมาวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับว่า เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ การเดินทางของราคานะครับ จริงๆมีคนเอาไป apply เป็นอ่า Go Go Hunter นะครับใช้ใน ใช้ในการเคลื่อนตัวของราคาทองคำนะครับ การเคลื่อนตัวของมันก็เหมือนกับ Go Hunter นะครับถ้าเกิดท่าน อยู่ในวงการของการเทรดนะครับท่านก็จะเข้าใจว่า Go Hunter ก็มาจากการ ขึ้นลงของกรอบ Linear Regression นะครับกรอบ Linear Regression จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการเคลื่อนตัวสูงสุดต่ำสุดของราคาเมื่อท่านรู้อย่างนี้แล้วนะครับท่านก็ทำกำไรได้นะครับ รู้ว่าจุดต่ำสุดมันคือที่เท่าไหร่นะครับจุดต่ำสุดมันคือที่เท่าไหร่จุดสูงสุดมันจะไปที่ตรงไหน แล้วพอถึงจุดสูงสุดเสร็จมันจะลงมาที่จุดต่ำสุดคือกรอบถัดไปตรงไหน แล้วก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดในกรอบถัดไปที่ตรงไหน พวกนี้มันจะยังคง sideway ไปโดยตลอดนะครับถ้ามันยังไม่มีจุดที่จะกลับพื้นคืนขึ้นไป นะครับและราคาของตลาดโลกราคาน้ำมันก็ยังคงย่อตัวลงมาได้เรื่อยๆนะครับ ยังคงต่ำลงมาได้เรื่อยๆก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับว่า ท่านจะทำกำไรจากจุดนี้ยังไงแล้ว กราฟนะครับเซตนะครับเซตก็ยังคงจะลงต่อนะครับ อย่างที่คุณลุงโฉลกได้ บอกเราทุกคนนะครับเราก็แค่ฟังคุณลุงแล้วก็ลองมาดูว่าจังหวะของมันลงจริงหรือเปล่านะครับจังหวะของมันจะลงจริงไหมลุงโฉลกจะหลอกเราหรือเปล่าเราก็ ในฐานะที่เราเป็นเป็นเป็นผู้ดูกราฟเราก็มาดูเอ๊ะ มันยังคง sideway down ลงนี่นะมันยังคงลงนี่นะ อันนี้คือ time frame day นะครับแต่ถ้าเราดู time frame week มันบอกว่าเอ๊ะ time frame week มันต้องดีดขึ้นไปนะเพราะว่ามันชนเส้นสองร้อยวัน เราก็ดูว่ามันดีดขึ้นไปได้หรือยังนะครับมันดีดขึ้นไปได้หรือยังมันยังคงจะต้องดีดขึ้นไปใน time frame week นะครับถ้ามันดีดขึ้นไปแล้วมันก็ยังจะคงจะลงอยู่ต่อหรือเปล่า ดูจังหวะของกราฟของ linear regression มัน sideway down หรือเปล่าตัวนี้ก็มันมันก็ต้องดูว่าจังหวะมันขึ้นมันลงนี่เป็นไปอย่างที่ลุงโฉลกว่าหรือเปล่าหรือเรามีข้อแม้อะไรที่มาขัด หรือขวางทางหรือว่าตรงข้ามกับคุณลุงโฉลกบ้างนะครับ เราก็มาหักล้างแล้วก็ เปรียบเทียบนะครับนี่ก็คือว่า จะให้ทุกคนนำมาวางวางแผนแล้วก็ดูว่าเหตุการณ์เป็นไปอย่างที่คุณลุงโฉลกบอกหรือเปล่า ถ้ามันร่วงลงมาจากเส้นสองร้อยวันตรงนี้ แสดงว่ามันจะลงจริงนะครับ แต่ถ้ามันไม่ร่วงแล้วมันเด้งกลับขึ้นขึ้นไป เราก็ปรับตัวทันซื้อต่อนะครับ แต่ว่าถ้ามันร่วงลงมาเราต้อง short นะครับ เพราะว่าจังหวะนี้มัน จังหวะคือมัน sideway down นะครับ ดูกรอบ linear regression นะครับว่ามันค่อยๆ sideway down linear นี่เนี่ยแล้วราคาก็ค่อยๆทะลุลงมานะครับ ตอนนี้มันเริ่มทะลุแล้วครับ เริ่มทะลุเส้นสองร้อยวันนะครับ ทะลุผ่านเส้นสองร้อยวันคือจบนะครับ แต่ถ้ามันไม่ทะลุนี่มันมันยังคงเป็นโอกาสจริงๆตรงตรงนี้น่าจะเป็นสัญญาณการ rebound นะครับสาม สามแท่งเทียนตรงนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อเมื่อวันถัดมามันมันดันทะลุตรงนี้ลงมาได้นะครับ ก็หมายความว่าราคามันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่ลุงบอกนะครับ ลุงลุงคือลุงโฉลกนะครับ บอกว่า มันจะลงไปถึงสิ้นปีนี้นะครับ เมื่อลงไปถึงสิ้นปีเราก็มาดูว่าราคาสิ้นปีก็คือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้คือราคาของครึ่งปียังอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้ามันลงไป มันก็จะลงไปที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย และเกิดเหตุการณ์ คือเกิดเหตุการณ์จลาจลหรืออะไรก็ไม่ทราบ แต่ว่าต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้ราคาหุ้นร่วงลงมานะครับ จะร่วงลงมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เป็นไปตามหลักการหลักเกณฑ์ คือดูตามสถานการณ์ของเซ็ตนะครับ ก็เป็นเช่นนี้นะครับ คือ เรามาเล่าให้ท่านฟังถึงอนาคตนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับ ถ้าเซ็ตมันลงเราต้องขาย ขายหุ้นของเราออกให้หมดนะครับ อย่าถือไว้นะครับ จังหวะนี้คือเราจะต้องขายหุ้นของเราออกให้หมด เพื่อไปรอซื้อที่ที่ราคาต่ำนะครับ หมายว่าราคามันมันยังร่วง คือมันเริ่มร่วงลงไป เราต้องรีบเทขายออกนะครับ เพราะถ้าเกิดขายได้เราก็ อย่างน้อยก็ขาดทุนแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราถือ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 ทนถือทนถือ ถ้าเราดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ย มันคงจะทนถือหรือขายทิ้งช่วงต่อไปไม่ได้นะครับ คือถ้าเราไม่รีบขายเวลานี้ คือมันอาจจะมันอาจจะไม่เด้งกลับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ บางทีท่านหลายท่านถ้าเกิดติดตามคลิปก็จะบอกว่าเอ๊ะคลิปก่อนเห็นบอกยังคงถือต่อไป แล้วทำไมมาคลิปนี้ให้ขายล่ะ คือต้องพิจารณาตามตามเหตุการณ์นะครับ โดยจริงๆก็คือเราฟันธง โดยเหตุการณ์ตามเหตุการณ์ตามจังหวะต่างๆ ท่านก็อยู่ที่ท่านจะพิจารณาเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ว่าเราแนะนำว่า ควรที่จะนำมาวิเคราะห์ด้วยตัวเองเราค่อยเชื่อนะครับ คือเราจะต้องอย่างน้อยก็ต้องนำมา ตกผลึกด้วยตัวท่านเองนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นความจริงก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กลับมาพบกับคลิปแนวนี้ใน ในทุกๆวันที่พอจะเป็นไปได้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านพึงพอใจหรืออยากจะ โดเนทให้กับช anel นี้ก็กดโดเนท ที่ปุ่มสมัครได้เลยนะครับก็สมัครตาม มูลค่าที่ท่านพึงพอที่จะทำได้หรือเศษเงินที่ท่านมีก็สมัครตามนั้นนะครับก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับไว้พบกันในคลิปถัดไป อย่าลืมนะครับว่าทำก่อนต่อยก่อนย่อมได้เปรียบพิจารณาด้วยนะครับสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ